มิว นิษฐาเผยความรู้สึกลูกผมขึ้นช้า เรียกได้ว่าทั้งรักทั้งหลงลูกมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณแม่คนสวยมิว นิษฐาที่เจ้าตัวบอกว่าน้องมารินทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปซะหมด ออกมาทำงานก็คิดถึงต้องดูกล้องตลอด พร้อมเผยสาเหตุที่น้องผมอาจจะขึ้นช้าไปนิด บอกว่าน่าจะเหมือนกับแม่เพราะผมของเธอเองก็ขึ้นช้าเหมือนกัน โดยแม่มิวได้เผยว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้มีของขวัญพิเศษอะไร แต่ยอมรับเป็นคนเห่อลูกมาก หลงไปหมดทุกอย่าง จะเดินจะกินจะล้มก็ดูน่ารักไปหมด รวมไปถึงตายายด้วย เวลามิวไปทำงานต่างประเทศก็เอาลูกไปฝากแล้วชอบไม่อยากให้คืน ก่อนจะเล่าแบบขำๆถึงคลิปที่ตัวเองโพสต์แซวน้องมาริน ว่าเดี๋ยวผมหนูก็มา เพราะตอนนี้ลูกสาวอายุ1 ขวบ 1 เดือนแล้ว แต่ผมไม่ยอมขึ้นจนไปปรึกษาหมอ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวก็ขึ้นแค่ขึ้นช้ากว่าคนอื่น เพราะตอนเด็กๆมิวเองผมก็ขึ้นช้าเหมือนกันนอกจากนี้มิวยังได้เผยว่ามีแผนที่จะมีลูกคนที่2แล้วล่ะค่ะ แต่ขอปรึกษากับสามีก่อน เพราะต้องดูเรื่องลัคนาและเรื่องงานด้วย ก็แฮปปี้กับลูกผู้หญิงแล้ว ท้องที่2จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ค่ะ